ที่เป็นทีมที่ลงมาจากไทยลีกก่อนนะ
เอาได้เลยได้เลย
ชัยนาทฮอร์นบิลถือว่าเป็นทีมเต็งไหมตั้ม
นะครับ โอ้ยมันก็ด้วยศักดิ์และสิทธิ์มันก็ต้องเต็งแหละ
เต็งไหม แต่ผมผมไม่แน่ใจเพราะ ไม่ได้บรรยายเขา
อ่า
เกมเกมแรกของฤดูกาลก็เลยไม่รู้ว่ารูปเกมเป็นยังไง
ครับ ก็ชนะนี่ก็ชุดสีเดิมนะฮะสีชมพูนะครับใสๆไป
อืม
ก็แน่นอนนะอย่างอย่างต๊อบถามว่าความที่ว่ามันใกล้เคียงกัน
อืม
บอลไทยเราก็ต้องไปดูก่อนไหมว่าทีมไหนตังเยอะ <laughs> เพื่อได้ดูว่าแบบตัวผู้เล่นจะเป็นอย่างไร
แต่จริงๆแล้วมันมันมันก็ผมว่าก็เป็นทุกลีกอะเนาะ
ใช่
ก็ตังกับแมนซิตี้ก็ตังเยอะเห็นไหมล่ะเออ
ใช่ นะฮะ
ก็จริงๆแล้วชัยนาทก็เป็นทีมที่คือปีที่แล้วอะต้องต้องยอมรับว่าพวกเขา ผมเชื่อว่าเขาอาจจะไม่ได้ลงทุนเม็ดเงินเยอะนะ
อืม
แล้วก็มันก็เลยชัดเจนเขาหนีตกชั้นเกือบทุกปีเหมือนกันนะ
ครับ
สุดท้ายปีที่แล้วไม่รอดแล้วก็ตอนนี้มาเสียจุดโทษใช่ไหม
คือ ใช่ใช่คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุยกันกับตัวผู้บริหารเขาเองเขาก็เขาก็ยอมรับว่าสภาพเขาอยู่ตรงไหนนะ
อืม
นะครับเขาอยู่รอดได้เขาก็โอเคหมดอ่ะลูกแรกหนึ่งต่อศูนย์นะครับอันเดลุยส์นะครับ
อืม ครับ
นี่คือประตูแรกในลีกไทยของเจ้าตัวด้วยนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ
อืม
เรียบร้อยนะครับสี่สิบห้าบวกหนึ่งอ๋อจริงๆคู่นี้มันเตะวันศุกร์เลยใช่ไหมโอ้ย
โอ้ ใช่ครับไฟเลยไนท์
เอาแสดงว่านี่เป็นประตูแรกของฟุตบอลอาชีพไทยเลยนะครับ
ไทย ไทยลีกใช่ใช่เลยไทยลีก
อ่าเพราะว่าประตูมันมาก่อน
ถูกต้อง
อ่าคู่สองทุ่มใชู่ไหม
ค บุรีรัมย์
ใช่
โอ้โหแล้วเมื่อกี้แดงใช่ไหม
แดงแดงแดง
แดงแต่นัดแรกเลย
คาร์ลอสซานโตสนะครับนาทีที่สี่สิบเจ็ด
เออ ครับ
แล้วสุดท้ายก็แพ้เลยนะครับ
ก็เป็นสามแต้มที่ใช้คำว่าหืดจับเหมือนกันนะ
อืม
ชัยนาทเป้าหมายของเขาก็ ขึ้นชั้น
ครับ
แน่ๆแหละนะครับแล้วก็ปีนี้บูโน่คอเรีย ที่เคยเป็นนักเตะของอุดร
ครับ
นะฮะก็ ลงทะเบียนไม่ทันนะมีปัญหาเรื่องของเอกสารส่วนตัว
อืมครับ
ทำไงก็ไม่มีทีมสิ
ก็
ถูกป่ะ
ก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
หรือว่าแบบหรือว่าแบบก็เซ็นไว้ก่อนแล้วมารอเล่นลีกสอง
นะฮะ ก็เลขสองอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า
ครับจ่ายฟรีไป
แต่เฮ้ยผมว่าไม่สิ
<laughs> ใช่ไหม
ผมว่าเขาก็คง
เขาต้องไปดูว่าเอกสารมันช้าเพราะใครอ่ะ
อืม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 
เออนะครับ อ้าวว่ากันไปนะครับไปดูในคู่ที่สองนะครับ
ครับ
นี่ช้างเผือกทุบน้องใหม่ศรีราเสือป่าราชา
อืมนี่ผมบรรยายอยู่คู่นี้
เออ ครับ
เฮ้ยสนามเนี่ยผู้ชมมันแบบ
<laughs>
มัน ธรรมชาติจัดเลยนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะเป็นทรายเหรอ
เป็นทรายหมายหมายถึง
สน ที่อยู่ใกล้ๆเราใกล้ๆจอเนี่ย
คือ
ทรายเหรอ
เหมือนเหมือนเขากำลังจะสร้าง
อ่า
เออเหมือนเหมือนสนามเนี่ยมันเป็นเออเขาเรียกอะไรนะ มหาวิทยาลัยล้านนาอะไรสักอย่างอ่า
อ่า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 เป็นเป็นที่รกร้างอยู่
แล้วก็เหมือนกับ เออแล้วก็เหมือนกับขุดลงไปเป็น อารมณ์คือคือคืออาจจะไม่เชิงขุดนะแต่หมายถึงว่ามันมันก็เป็นเออลงไปแล้วข้างๆนี่เห็นไหมพี่ตั้ม
<laughs> อ๋อเหรอฮะ ครับ เออดู ใช่ครับยังเป็นคันดินอยู่เลยครับ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวก็คงเริ่มเริ่มทำ
ค่อยๆดีขึ้นเนาะ
อืมอืม
เออแปลกดีแปลกดี
แต่ก็ผมว่าถ้าเตะช่วงหนาวๆนะ
อื
อากาศน่าจะดีแต่ว่าสนามไม่มีปัญหาเยอะ
ครับ
มันเป็นตรงไหนที่มันเป็นหลุมนะพี่ตั้มเลี้ยงเลี้ยงมานะ
ก็เป็นหลุมจริงๆเลยใช่ไหม
บอลเด้งหนีเลยอ่ะเป็นทรายนะฮะ
<laughs> นะครับสำหรับเชียงใหม่ยูตรงนี้ครับขึ้นนำแล้วนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
อืม
ก็ทางด้านของมาวินเดลูครับ
ครับ ดูฮะ
เชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยปีนี้ก็เป็นโค้ชจับนะครับสุรชัยจิรศิริโชติ
อืม
ก็เป็นหนึ่งในกองหลังทีมชาติไทยยุคที่เสียเช่นเกมมานะ
ใช่แต่
นะครับ
เหมือนโค้ชจับจะเป็นจริงๆคือเป็นผู้ช่วยนะ
ครับ
แล้วก็ใช้โค้ชต่างชาติครับอืมอืม
อืม ปีนี้ก็ถือว่ามาดีนะครับเจ้าเอลซามีบูกินยองโดมินิกอดีเยียนะครับแล้วก็เมวินเดลูคนที่ทำประตูได้นั่นแหละ
ครับ อืม ก็อ่า ไม่น่าเชื่อนะอาดีเยียก็มาอยู่นี่นะ
ใช่
เพราะก็ถือว่าเป็นทีมเล็กนะไม่ใช่ทีมใหญ่นะเพราะอันนี้อันนี้คือเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะ
ครับ อืมไม่ใช่เชียงใหม่ปีที่แล้วใช่ไหมที่อยู่ไทยลีกไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เชียงใหม่ เอฟซีใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ก็
เออ
เนี่ยคุณผู้ชมทีนี้ มันก็เป็นอะไรที่ผมว่า คือเชียงใหม่เองเชียงใหม่ยูไนเต็ดเองก็ก็คงจะพยายามที่จะสร้างทีมขึ้นมาที่เป็น
ครับ
ผมใช้ว่าอะไรที่เป็นทีมจังหวัด
ท้องถิ่นอ่ะเออแท้ๆนะครับแล้วทีมแล้วทีมโค้ชธงนั่นดีไหมธงชัยสุโกกี
เออจริงๆ จริงๆทั้ง
นครปฐม
ทั้งทั้งคู่เลยเล่นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัดแรกยังตะกุกตะกักอยู่
อืม ส่วนยิ่งมาเจอสนามแบบนี้ยิ่งเล่นยากเลยนะครับ
โอ้โหยากยากแต่ว่านครปฐมก็จุดเด่นเขาอยู่ที่เกมในบ้านพี่ตั้ม
ครับ
ในบ้านเขาแกร่งอยู่แล้วนะฮะ อ่ะนี่มีปัดสมัครราชด้วยนะแต่ว่านัดนี้ไม่ไม่ได้เล่นนะฮะ
ใช่ อืม
อืม
มาสมัครล่าสามสิบสี่เองเหรอ
สามสิบสี่แต่เจ็บ
เออ
บาดเจ็บบ่อย
คือแบบได้ยินชื่อมานานมากแล้วนะครับแต่ก่อนเขา
อืมแต่ไม่เห็นหน้าใช่ไหม
เออไม่ไม่ก็แบบไม่ค่อยได้เห็นไงยิ่งช่วงหลังช่วงคือช่วงที่เขา
อืม ไม่ได้เล่นเลยช่วงหลังอ่ะ
ช่วงที่เขาเป็นเด็กอะเห็นบ่อย
อืม โหนั่นช่วงนั้นนี่คือ
เออแบบดูแล้วเป็นความหวังของทีมชาติไทยมากเขาจะคู่กับใครนะที่เพื่อนเขาว่าเจ้าคา
เก่งมากใช่ใช่ใช่ อ่าเก็บรู้สายแววอ่า
อ่าน่าเลิกก่อนเลย
เลิกก่อน
อืม
แต่ตอนนี้จะกลับมาได้อีกนะ
เอาจริงเหรอ
เอออยากกลับมาแต่เหมือนร่างกายยังแบบไม่ได้อยู่นะฮะ
โอ้โห ดีดี นั่นแหละเพราะว่าสองคนนี้เป็นความหวังทีมชาติไทยเลยนะครับในย้อนไปนะตอนนั้นเนี่ย
ครับผม อืม
คนหนึ่งแกร่งคนหนึ่งทางดีนะครับแต่ก็สภาพร่างกายนะ
ครับ
อ้าวไปกันที่คู่ที่สามครับ
อืมอ่ะหนองบัวพิชยะคุณผู้ชมฮะทีมที่ปีนี้เปลี่ยนโค้ชมาเป็น
ใครฮะ
นี่ฮะคนนี้
เอาน้าช่วยฮะ
เออ
โอ้โห
สมชายช่วยบุญชุมนะฮะ
เจอกับคุณสมเด็จนะครับ
โคจิโคจินะฮะก็
อืม ชื่อเท่เลยนะชื่อสมเด็จ
คือ หนองบัวเนี่ยทุกปีออกสตาร์ทดี
ครับ
ครึ่งเลกแรกเนี่ยดีตลอด
คือเล็กแรกลุ้นแชมป์อ่ะ
เออนะฮะปีนี้ก็เราไม่ได้บอกปีนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะแต่หมายถึงว่าปีก่อนๆมันเป็นอย่างนั้นนะฮะแล้วก็ขึ้นนำมาก่อนจากสันติธรรัฐิลม
ครับ ยิงไกลสวยเลยนะครับ นาทีที่ยี่สิบเก้า
ครับ
แล้วก็พอเครื่องติดแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ
อิสริยมารม
อืมสองศูนย์ย่างอ่าดูลูกนี้ครับ
นะฮะ นาทีเจ็ดสิบสอง คือหนองบัวแฟนบอลเยอะนะพี่ตั้มจริงๆอะ
อืม
จริงๆเป็นทีมที่แฟนบอลแบบคือช่วงที่เขาฟอร์มดีๆนะเต็มสนาม
ใช่ใช่
เออ
แล้วแบบดูเขาเป็นทีมเชียร์สนุกนะ
ใช่ คือยุคที่ มีแมนธนาชนะบุตรอะไรพวกนี้เออนะฮะ
อ่าใช่ใช่ นะครับป่ะอ่ะ
สามศูนย์ชัดชัยเจียกลาง ปีนี้คิดว่าขึ้นไหมอ่ะดูดูดูตัวนะฮะ
สามแล้วนะ
มีชัดชัยเจียกลางยุทธพงศ์ศรีละคร อดิศรแดงเรือง
ครับ
อ่าปันพันพงศ์นี่ก็มานะฮะพินโยอินพินิจ
คือนึก นึกออกละผมบรรยายเขาในเกม pre-season สำหรับหนองบัวใช่ใช่ตอนดีโอไง
หนองบัวเนี่ยเหรอ อ๋อเขาเล่นนีโออา
มาแต่ว่าโผล่มานัดเดียว
ตกรอบ
ใช่ นะครับก็ถ้าก็ตัวผู้เล่นก็ไทยลีกทั้งนั้นแหละนะครับแล้วน้าช่วยก็ทำบอลหวังผลในการเลื่อนชั้นอยู่แล้วเป็นไปได้เป็นไปได้
ดีไหมดีไหม อืม เนาะ
ทีนี้ก็เหมือนเดิมกับที่ต๊อบพูดไว้
ทำไมครับ
นักเตะนักเตะที่มาในทีมระดับนี้มันมักจะมีรอยปริรอยร้าวเรื่องของสภาพร่างกาย
ครับ
ถ้าเจ็บพร้อมกันก็ก็อาจจะมีผลกระทบเยอะ
เป็นเรื่องนะ อืมอืม
นะครับก็ต้องไปลุ้นกันนะว่าจะบริหารจัดการกันแบบไหนนะครับ
ครับอ่ะ ผู้ส่วนทางด้านของ เกษตรนี่ก็ตัวดีทั้งนั้นนะ
ครับ
เอ็นจีว่านี่ก็มาอยู่นี่
ใช่
วาเดมิโรซัวเรส
อืม
อืมอืมอ่ะไปนี่
ผมว่าทำไมคุณไม่พูดชื่อเต็มอ่ะ
อ่าให้คุณยุ้ยพูดดีกว่าคุณยุ้ยชอบ
<laughs> ลาโคโตฮาริมาลาลา
เออนี่เฮียโค้ชโต่ยเจอกับโค้ชโย่ง
เฮ้ยย้อนกลับไปได้ไหมอ่ะผมอยากดูมานั่งสำรองศุลกากร
อยากดูนักเตะสำรองเหรอ
ผมอยากดูพี่ชายคุณอ่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้เดี๋ยวนี้คุณถึงขั้นส่งพี่ชายแท้ๆไปเป็นสตาฟโค้ช
โอ้ อย่าเรียกว่าส่งเลยฮะ โอ้เรียกว่าไม่รู้ไปทำไม <laughs> เออ
โค้ชโย่งบอกว่าเนี่ยให้คำมั่นไว้แล้วว่าถ้าเกิดสมมติประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจรวัฒน์พริบไหวหนึ่งในทีมผู้บรรยายทรูวิชั่นจะได้ส่วนแบ่งด้วยนะ
เดี๋ยว
เออ
แสดงว่าที่ทำตอนนี้ไม่ได้เลยเลย
ตอนนี้ตอนนี้ก็ <laughs> พูดเป็นไหนไปว่าไม่จ่าย
อ่าก็ศุลกากร จริงๆก็ปีนี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงเยอะแทบจะเกิดทั้งทีมเหมือนกันนะการเข้ามาของโค้ชโย่ง
ครับ
แล้วก็ประตูนี้
ตัวเก่าๆเยอะ
อะไรเนี่ยยูยูบยงซูอ่ะ
ใช่
ยูเบียงซู
อย่างตัวไทยที่เราคุ้นเคยก็มีเยอะนะศุลกากรเนี่ยสุภกิจเนียมคงอมรธรรมนามนะครับชาคริตบัวทองยังอยู่นะอดิศักดิ์กานูรวมทั้งบรูโน่ติบาวนะครับ
เยียบ สรุปอมรธรรมนามยังอยู่อ่ะ
ไม่รู้สิ
เหมือนกับ
แต่เหมือน
ย้ายไม่เหรอ
เออ
เข้ามาซ้อมแป๊บเดียวเอง
ประจวบปะ
ใช่แล้วกลับประจวบ
อ่าประจวบใช่ไหมใช่ผมว่าผมไปดูที่สนามผมเห็นเขาวิ่งลงมาอยู่
เขากลับประจวบตอนแรกเขามาเซ็นแล้วนะ
เออ ครับ
แล้วขอยกเลิก
อ๋อเหรอ
อืมก็อาจจะกลับไป สโมสรเก่าไงก็เลยขอยก
ก็คุยได้พอดีนะครับเอานะคนไทยคุยกันง่ายๆนะครับ
อืม ครับ แต่ว่านำแล้วก็นึกว่าจะสามแต้มนะแต่นาทีเก้าสิบสามครับเตยะสุกิชิตะ
อืม ครับ
ไปเสมอได้ครับ
ให้รู้จักซะบ้างโค้ชเจจากกิจบุญคำ
แต่ก่อนอะไรนครปฐม
อ่าตอนนี้เขาก็มาอยู่นี่ไงขอนแก่นไง
อืมอืมอืม
นะครับเราอยู่มาเป็นผู้ช่วยมาตั้งแต่สมัยโค้ชจุนน่ะ
ครับ
นะครับ
เนี่ยขอนแก่นเนี่ยก็โตยอ่ะศรีศักดิ์ยอดยาไทยนะ
อืม ใช่ว่า ตอนนี้เขาจะเป็นแก๊งสามเกลอเทพศิริน
เอาล่ะ
แล้วก็นะอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ก็รุ่นๆกันเนี่ยนะครับ
นะฮะอ้าวไปดูนี่ดีกว่าศรีสะเกษเจอกับระนองยูไนเต็ดนะฮะ ปีนี้ใครไปเยือนระนองเนี่ยน่าจะไปเจอทะเลสวย
ครับ
แต่ไม่รู้จะเห็นทะเลป่ะนะ
อืมทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันใกล้เปล่าไงผมไม่รู้ไม่เคยไปนะฮะก็ ระนองเนี่ยถือว่าเป็นน้องใหม่นะเจอศรีสะเกษที่ผิดหวังจากปีที่แล้วนะสุดท้ายนะฮะแต่ก็ไม่ได้ประตูชัยจากอรรถพงษ์หนูพรหมเราเจ็บว่านัดแรกๆมันมันยังดูติดติดขัดขัด
ครับ อืม ครับ
มันยังดูแบบอะไรยิงกันหนึ่งศูนย์คนศูนย์เพราะว่ามันยังไม่ลงตัวพี่ตั้ม
อืม ครับ
ตรงๆนะเพราะ นักเตะบางคนเพิ่งจะมาด้วยซ้ำ อืม เราก็อาจจะบรรยายแล้วมันอาจจะถ้ามันดูติดติดขัดขัด
ค่ะ
คนดูก็อาจจะ
ไม่คุ้นไม่คุ้น
เออทำไมทำไม เกมมันเดินไม่แบบไม่แบบ smooth เลยอะไรเงี้ย
คือผมว่า ทีสองอ่ะในช่วงไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอะไรก็แล้วแต่แหละในช่วงในช่วงเปิดสตาร์ทอ่ะ
ปกติไหม อืม
มันก็ทั้งคนดูเองนะครับ
อืม
แล้วเตะเองเขายังต้องปรับตัวกันเลยคนดูก็คงจะต้องปรับเหมือนกันเหมือนว่าความคุ้นเคยว่าภาพจำจากปีที่แล้วมันเป็นยังไงเนี่ยปีใหม่มันก็มันมันไม่เหมือนเดิมแน่ๆแหละ
ครับ ครับ
นะครับยังไงก็ค่อยๆปรับกันไป
นะฮะ ก็
เฮ้ยโอ้โหเกือบได้
อ่ะ อรรถพงษ์หนูพรหมนะ
ครับ
ประตูชัยนะครับเพราะว่า
คน
เมื่อปีที่แล้วป่ะที่เขาบอกว่าลำปางจะไม่มีแล้ว
อืม ใช่
ใช่ป่ะจะแล้วไปเป็นลงไปใต้อ่ะแต่สุดท้ายทำไมยังมีเหรอ
ครับ อือ ก็โอ้โห
ยังอยู่ใช่ป่ะ
ฟุตบอลทีสองเนี่ยเรื่องพวกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามติด
บางทีเหมือนจะไม่แต่สุดท้ายอยู่
อืม ใช่
เออ
ลูกนี้เนี่ยมีโอกาสก่อนเลยนะครับเฮ้ยแล้วเสื้อประตูกับเสื้อนักบอลแบบนี้ได้ฮะ
โอ้โห
<laughs> คนหนึ่งเหลืองอ่อนอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเขียวอ่อนกับเขียวเข้มขึ้นมานิดนึง
เขียวเขียว เออ
ได้เหรอ
ขาวหรือขาวหรือเขียวอ่อนเนี่ยผมงงมากเลย
ไม่อีกทีมหนึ่งมันเขียวอ่อนไง
อ๋ออีกทีหนึ่ง
คือคือทีมเสื้อเขียวเนี่ยจะบุกไปยิงประตูสีเขียวอ่อน
อ่าเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ
แล้วประตูแรกในเกมนี้มาเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเปาโรโคราโดครับ
อ่า
นาทีที่ยี่สิบหกเห็นเขาว่าคนนี้ดีเหมือนกันนะ เอเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยโคราโดเนี่ย
ครับเสีย
เฮ้ยจ่ายสวย
ประตูนาทียี่สิบหกแล้วต้นครึ่งหลังมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
ต้องได้แล้วกองหน้าอ่าแบบนี้โอเคอย่างนี้เป็นกองหน้าทรงดีมาตรฐานสูง
อืม ฉายาน่ากลัวจัง
คือ
จงอางพยอง
จงอาง
แค่จงอางนี่ก็ดุแล้วนะ
ครับ
พยองนี่กะ
โอ้โห
คือชูคอทั้งวี่ทั้งวัน
ชูอย่างเดียวเลยเหรอ
ชูคออย่างเดียวครับ
ไม่เมื่อยมั้งเหรอฮะ
เอางูคุณจะมันไม่มีแขนนะ
มัน มันนั่นแหละไม่มีขาเนี่ยแล้วมันชูได้เนี่ยมันเสียพลังงานเยอะนะครับ
ไม่ไม่เขาเรียกว่าเป็นคุณจะให้ผมคุยเรื่องกล้ามเนื้องูทำไมฮะ เอาแล้วโรดิโก้มายิงไล่โรดิโก้มารันเยา
ครับ
นะฮะ ยิงไล่เป็นสองหนึ่งนะไม่ทันครับจบเกมก็แพ้ไป
อืม ใช่อ่ะคู่ต่อไปครับไปต่อกันเลยนะครับทหารน้ำพบกับนักรบอโยธยา
นี่
นี่เนื่องจากว่ามันเพิ่งลีกเพิ่งกลับมาเราจะเน้นไปที่เรื่องของฉายาด้วยจะได้แบบอ่าเข้าใจกันเออ
เบรกแรกไม่เห็นพูด รณชัยรังสีโยก็อยู่โก้ดัสกรก็อยู่กับตันทีมด้วย
ครับ นี่เขารวมเขารวมดาวยุคสองพันมาเนี่ย ใบแดงนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ย
โอ้โห
สงสัยจะตั้งใจใช้มือ แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ
แล้วแดงนาทีนาทีที่สี่สิบสามอ่ะ
อืม
โอ้เหนื่อยใจเลย
เอลิเบลโตนะครับนาทีที่สิบสี่
ครับ แล้วก็
โอ้โหกองหลังไปไหนหมดครับเนี่ย
สองศูนย์ คือลูกพวกนี้มันสมาธิล้วนๆเลยนะ
ใช่คือพวกนี้เขาวิ่งวิ่งเข้ามาเลยครับเพื่อนยิงปุ๊บเขาวิ่งพุ่งใส่เลยเผื่อเก็บได้แล้วก็เก็บได้จริงๆครับ
พาน อืม พานุวัฒน์มีนาภา นะฮะแต่ว่าก็ไล่มา บาโบมาร์รอนดี้
ครับ
นะครับสองหนึ่ง
เกมนี้นี่ต้องตั้งใจเลยนะ
ปีแล้วอยู่ไหนเทโลปะ
แถวๆนั้นแหละ
ใช่ปะเออ
ย้ายบ่อยอ่ะพวกนี้
ก็ปีต่อปี
นะครับ
แล้วก็สามหนึ่งครับ
จริงไหมเขาบอกว่าเซ็นทีละเจ็ดเดือน
มี
เซ็นเซ็นเท่า
ไม่ก็เซ็นครึ่งฤดูกาลเปล่าหมายถึงว่าเซ็นครึ่งฤดูกาลมั่ง
เออ มีบางคนบอกว่าเซ็นเท่าจำนวนเดือนของฤดูกาลปกติอ่ะ
ปกติ
เอออ๋อเหรอ
บอลไทยปกติใช่
ไม่ได้เซ็นหนึ่งปีเหมือนเมืองนอกใช่ไหม
คือ มันมันแล้วแต่เดียวคือถ้า ถ้าเซ็นส่วนมากจะเป็นสองปีถึงจะครบยี่สิบสี่เดือนแต่ถ้าบางทีเซ็นฤดูกาลเดียวฤดูกาลเดียวก็คือไม่ใช่สิบสองเดือนนะ
เออ ใช่
ฤดูกาลหนึ่งเท่าไหร่แปดเดือนเจ็ดเดือน
ก็คือสมมติแบบบอลฤดูกาลหนึ่งเตะเก้าเดือนก็เซ็นเท่านั้นน่ะ
ใช่
มันถึงมีข่าวว่าตอนที่บอลไทยปิดไม่ลงตามโปรแกรมเดิมอ่ะแล้วบอลมาหมดสัญญาเล่นไม่ได้ไง
ใช่ไง
เออ
ก็อยู่ที่สโมสร
จะเซ็นต่ออีกวันหนึ่งก็ไม่ได้ นี่ครับยิงกันเยอะเหลือเกินนะครับหกลูกเข้าไปแล้วครับเนี่ย
อืมนี่เจ้าแซม
ครับ
รณชัยรังสีโย
โหยิงเสร็จตึงเลยครับแซม
คือร่างกายก็ใช้มาเยอะนะอืมนะฮะเอาไปดูยักษ์แสบ
อืม ฮะ ผมอยากให้คุณได้ยินเสียงโปรดิวเซอร์ในหูเราเมื่อกี้แล้วกัน
จักรราชโทนหงสา
ครับ
อ่า เจอกับนักสู้เมืองพระชนก อุทัยธานี เอฟ ซี หรือว่า Air Force เก่า
นะครับอุดรคือยักษ์แสดนะอุทัยก็คืออุทัยนะ
นี่โค้ชแม็กนะโค้ชแม็กโค้ชแม็กธนเศรษฐ์
เออ ครับ
อืม
นามสกุลยาวดีจังเลยฮะอมรสินกิตติโชตินะครับ
ครับ แล้วก็เกมนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอุดรเองก็เป็นทีมหนึ่งนะที่อย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ลุ้นลุ้นเรื่องขึ้นชั้น
ครับ
แต่ทำไม่ได้ แต่ปีนี้ออกสตาร์ทอเล็กซานเดอร์คาบิโซดา
อืม
หนึ่งศูนย์ครับ ก็ชื่อเก่าๆนะอดีตนักเตะไทยฮอนด้านะคาบิโซดาพวกนี้
ใช่ ครับ
แล้วอันนี้คืออะไรฮะ โอ้โห จุดโทษ
จุดโทษ แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกันนะครับยิงไม่เข้าฮะ
โอ้โหยิงออกไกลด้วยฮะ
อืม แล้วก็ตามทรงเดิมเลยครับยิงเสร็จเดินดูเลยว่าจุดวางมันยังไง
ครับแล้วนี่ฮะจำได้ไหมฮะ ปรินาบงซ่าจำได้ไหม
ใครอ่ะ
ชลบุรีอ่ะ
อ๋อมาอยู่นี่เหรอครับ
เออปรินาบงซ่าที่ที่แต่ก่อนเคยเป็นเด็ก
เอ้ยแต่ดูทรงดีไม่ใช่เหรอ
เออแต่เขาก็ออกมาสักพักนะ
อ๋อเหรอ
อืมอืมอืม
เขาออกเพราะอะไรอ่ะ ไม่มีที่เล่นเหรอ
ผมว่า ไม่ก็มันมีเรื่องโควต้าถูกไหมคุณตั้มเออก็ต้องเอาที่ดีที่สุด
อ๋อใช่ใช่ เอออันนี้กระซิบบอกทีหนึ่งเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนถามเข้ามาแล้วก็ลืมพูดไป
ครับ
อย่างกรณีที่เป็นนักเตะลาวสุขอาภรณ์อ่ะว่าทำไมไม่มีชื่อคือบางคนลืมไปเรื่องของโควต้าโควต้าอาเซียนส่งชื่อได้แค่สามคนต่อเกมนะครับ
โควต้าอาเซียน ใช่ครับใช่ครับนะฮะ
เพราะตอนนั้นนี่เขาอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลนะบางคนลืมนะว่า ว่าแบบอ๋อต่างชาติมันยังไม่เห็นครบเลยพี่ทำไมเขาไม่ส่งชื่อล่ะนะครับผม
ครับ อืมนะฮะ อ้าว
อ้าวคู่ต่อไปเลยฮะ
สำเภาพยองสมุทรสาครเจอกับ
ครับ พยัคฆ์ล้านนา
พยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ เอฟ ซี นะอันนี้อันนี้เชียงใหม่ เอฟ ซี นะครับ
ครับผม
อันนั้นเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับคนละทีมนะอันนี้คือทีมที่ตกชั้นมา
ครับ โอ้แล้วเวลาพากพากไงครับเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี บุกมาทางขวายูไนเต็ดตัดบอลได้
คุณภาคชื่อนักบอล
เออ
คุณไม่ได้ภาคชื่อทีมนี่
อ่าแล้วเวลาเชียงใหม่เข้าอ่ะ
ก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะคุณต้องเรียกชื่อเต็ม
เออ โอเค
ใช่ไหม
หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วฮะ
ครับผม นะฮะ
โอ้ก็นาทีชัยบุญมานะครับนาทีที่ยี่สิบสองครับ
อ่า แล้วก็หลังจากนั้นเข้าไปในเขตโทษจอดจ่อเลยครับตีเสมอครับเอฟกินี่คาเบียฟ
ตัวสำรองนะครับ
เฮ้ยครึ่งแรกนำหนึ่งศูนย์ในยี่สิบสอง
ครับ
ตีเสมอนาทีเจ็ดสิบแปดนะ
ครับผม
แล้วมันทำไมมันมีอีกตั้งสองลูกอ่ะ
อ่าเดี๋ยวอยากรู้ใช่ไหมล่ะ
ดูดิ เออ
รู้กันครับแล้วมาในช่วงเวลาแบบห้ามกลับบ้านนะครับ
กลับไปแล้วสิ
เก้าเก้าเก้าสิบสองนะครับ
ผมเชื่อว่ากลับไปแล้วด้วย
อืมเรียบร้อย
ลุยส์เวอร์ดินี
อือหือ
นำสองหนึ่งก็น่าจะจบปะ
อืมอันนี้กลับบ้านเลยนำแล้วเลิก
กลับอีกแล้วนะ
เออกลับแล้วไม่ไหวแล้วปวดท้องปวดท้อง
หมดหมดสนามแล้วนะ
นะครับเดินไปจะถึงหน้าห้องน้ำอยู่แล้วครับต้องเลี้ยวกลับ
เออ โก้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 เงี้ยเหรอ
กลับลูกนี้เฮ้ยเฮ้ยโดนจนได้ครับสองต่อสองนะครับบันโนดี้ วิสกิกอ
เออ
เขามีชื่อแบบนี้เยอะนะคาซักเหรอ
น่าจะครับ
เออต้องไปดูต้องไปดูแต่ปีนี้ที่โควต้าเอเชีย นะครับก็จะมีนักเตะอย่างพวกคาซักพวกอะไรนี้กันมาเยอะนะ
เยอะ อุซเบย์
อ่าอุซเบกก็เยอะอุซเบกเยอะ
นะฮะอ้าวดูตารางคะแนนกันหน่อยผ่านนัดแรกไปหนองบัวพิชยราชนาวีขอนแก่นชัยนาทเชียงใหม่ศรีสะเกษ สามแต้มนะครับหกทีมนี้
อืม ครับผม
นะครับนอกนั้นก็มีหนึ่งแต้มแล้วก็ไม่มีแต้มตามลำดับ
ใช่ ก็ในช่วงนัดแรกก็จะดูกันง่ายๆหน่อยนะครับยังไม่มีอะไรมากผ่านไปปีนี้เราจะดูกันกี่นัดปีที่แล้วเราคุยกันบอกว่าผ่านไปสักสิบสองนัดเราน่าจะเห็นเห็นหัวเห็นท้ายว่าใครจะอยู่ตรงไหน
ผมขอครึ่งฤดูกาลแล้วกัน
เท่าไหร่สิบห้าอ่ะ
ครึ่งฤดูกาลน่าจะเห็นเลย
อ่ะ เห็นเลยใช่ไหม
เห็นภาพเห็นภาพ
นะครับจะคิดว่าจะมีใครแบบโบ้ประเภทแบบโดดมาชนะรวดเจ็ดนัดแปดนัดไหม
ผมว่าปีนี้ไม่มีเอาปะ
อืมมันยากนะเออมันไม่โดด
มันไม่มีทีมที่แบบ เออมันไม่มีทีมอย่างนั้น
นะครับ
อ่ะ
อ่ะวันนี้ก็ ไปดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับ
ครับก็มี Friday Night ด้วยนะฮะราชนาวีเจออุดร วันเสาร์สี่คู่ลำปางเจอศุลกากรเชียงใหม่ยูไนเต็ดเจอชนะฮอนบินระนองเจอหนองบัวแล้วก็ขอนแก่นเจออยุธยา
อืม โอ้ สองโปรแกรมสองวันไม่มีในกรุงเทพเลยนะครับเนี่ย
อืมวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาสองคู่นครปฐมเจอเชียงใหม่อุทัยธานีเจอศรีสะเกษ แล้วก็ สิบเก้านาฬิกาแพร่เจอขอนแก่นแล้วก็เกษตรศาสตร์เจอสมุทรสาครก็มีเนี่ยเกษตรศาสตร์ทีมเดียว
เกษตรศาสตร์เล่นที่ไหนเนี่ยปีนี้เนี่ย
มีทีมเดียวเหรออ๋อมีศุลกากรอีกทีมนึง
เออ นะครับ
สองทีมอ่ะ
ใช่เกษตรศาสตร์อยู่ไหนเนี่ยปีนี้เนี่ย
ก็อยู่เกษตรไง
ใน
อยู่เหมือนเดิม
อินที่อินซีเลยใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่อยู่ที่นั่นเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ขอบคุณผู้ชมที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับและถ้าไม่อยากพลาดเหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งติดตามและที่สำคัญครับเรายังมีคอนเทนต์อื่นๆให้ติดตามอีกเพียบครับ